สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็ทั้งสองคนนะครับ จากเพจ GO CAMPING ก็จะมาแนะนำสถานที่กางเต็นท์อีกหนึ่งที่ที่สร้างความประทับใจให้กับเรา ในค่ำคืนเข้าดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะเข้าสู่ปี 62 เมื่อคืนนี้มาหมาดๆเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณปรีชดา
ก็วันนี้ก็อากาศดีมากๆค่ะใช่ค่ะ
เนาะ ตั้งแต่ตี 5กว่าๆเนาะที่เราตื่นขึ้นมา
ค่ะ
อากาศอยู่ประมาณ 11 องศาเองนะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
11 องศาหนาวประทับใจไหม
ประทับใจมากค่ะ
มาเราเคยไปที่ทองผาภูมิมาแล้ว วันนั้นยังไม่ถึงขั้นตรงนี้ นะที่ตรงนี้นี่ มีอากาศที่เราประทับใจเนี่ยเป็นเพราะว่ามันอยู่ใจกลางหุบเขาจริงๆนะ
ใช่ค่ะ ก็เรามาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้จะเป็นที่ไหนที่ เราจะแนะนำสถานที่กางเต็นท์เรามาสู่กับ 20 คำถามกันเลยนะคะ
ครับมาเรามาตอบคำถามกันเลย
ค่ะก็สถานที่นี้คือที่ไหนคะ แล้วก็ถนนอะไรตำบลอะไร แล้วก็อำเภออะไรจังหวัดอะไรคะ
ครับก็จะเป็น สวนริมมางมางในที่นี้นี่นะคาดว่านะครับ น่าจะเป็นลำธารนะที่เป็นภาษาทางภาคเหนือนะครับเป็นลำธารที่อยู่ด้านหลังเราอยู่ที่ตำบลบ่อเกลือใต้นะครับแล้วก็อำเภอบ่อเกลือ ของจังหวัดน่านเนี่ยแหละครับ
แล้วสถานที่นี้ใกล้กับที่ใกล้เคียงที่ไหนบ้างกันคะ
เอาอย่างนี้นะครับแนะนำเพื่อนๆที่สนใจที่จะมาที่นี่นะครับ เราปักหมุดมาที่ บ่อเกลือเลยบ่อเกลือโบราณเนี่ยนะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ หลายๆคนเนี่ยนะครับใฝ่ฝันและอยากจะมาแล้วเมื่อเราออกจากบ่อเกลือมาเนี่ยนะครับ เลี้ยวซ้ายมา มันจะมีป้ายบอกทางมาตลอดเพียงสักประมาณ400-400 เมตรผมคาดประมาณ 400-500 เมตรเนี่ยก็จะถึงจุดกางเต็นท์เนี่ยแหละครับ
แล้วขนาดพื้นที่กางเต็นท์นี่ได้กี่หลังคะ
สอบถามข้อมูลจากท่านเจ้าของสถานที่มานะครับว่า สามารถรับได้ประมาณ 60-80 หลังนะครับในการกางเต็นท์นะครับแล้วก็ถ้าเราเทียบของจำนวน หัวของคนที่ เข้ามาใช้บริการได้ประมาณถึง120คนนะครับ
แล้วก็พื้นที่กางเต็นท์นี่เป็นแบบไหนคะ
พื้นที่กางเต็นท์เนี่ยนะครับ ที่เราเห็นแล้วก็มากางกันอยู่เมื่อคืนนี้ก็คือเป็นพื้นที่ปรับเรียบนะครับเป็นดินนิ่ม มีหญ้านะเขียวขจีเลยกางเต็นท์ง่ายนะครับพื้นที่ก็เหมาะสมกับการกางเต็นท์อยู่แล้วครับแล้วก็ตอกสมอบกก็ง่ายด้วย ตรงนี้
แล้วที่จอดรถกับที่กางเต็นท์นี่ห่างกันแค่ไหนคะ
ที่เราจอดรถกันอยู่เมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ขนสัมภาระเข้ามาเนื่องจากจุดที่จอดรถเนี่ยคือเขาก็จะกันแยกส่วนกันระหว่างตรงจุดที่เรากางเต็นท์นะพอเราจอดรถปุ๊บเนี่ยก็จะมี รถเข็นไว้ให้บริการเข็นสัมภาระของเรามายังสถานที่ที่กางเต็นท์เนี่ยก็ห่างจากจุดกางเต็นท์มาเพียงแค่ประมาณ100 เมตรเองนะก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่นะคาดคะเนประมาณว่าจากท้ายรถหรือจุดที่เราจอดรถเนี่ยเข้ามาถึงจุดที่เรากางเต็นท์เนี่ยประมาณ100 เมตรถึง100 กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ
แล้วมีไฟฟ้าให้ใช้บ้างไหมคะ
มีนะครับไฟฟ้ามีแต่ก็ ท่านที่สนใจมากางเต็นท์ที่นี่นะครับถ้าเรายังมีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับก็สามารถที่จะนำปลั๊กพ่วง มาต่อนะครับไฟแล้วก็เดินสายมาแต่อาจจะต้องใช้ระยะ สักนิดนึงนะครับของสายไฟเนี่ยสักประมาณขอให้เป็นสัก30 เมตรขึ้นมานะครับและอีกนิดนึงนะครับที่เราขอกันมาเลยคือเรื่องการใช้ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีวัตต์สูงๆขอความกรุณานะครับพวก กระทะไฟฟ้ากาน้ำร้อนนะครับ ทางในเรื่องตัวนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้ทางเจ้าของสถานที่ท่านขอเอาไว้นะครับเพราะว่าพอกินกระแสไฟฟ้ามากๆปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ไฟฟ้าอาจจะตัดได้นะครับเดี๋ยวจะเดือดร้อนกันนะครับ
แล้วมีร้านค้าหรือร้านอาหารขายบ้างไหมคะ
ทางด้านร้านค้าร้านอาหารเนี่ยนะครับก็ ในบริเวณโดยรอบเนี่ย ถ้าเรา หลังจาก6 โมงไปแล้วเนี่ยอาจจะหาซื้อยากหน่อยนะเพราะว่าเราเนี่ยถ้าเข้าที่พักมาเนี่ยนะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนสมาชิกว่าถ้าซื้ออะไรจากด้านนอกที่จะเป็นหมู่บ้านนะครับจากที่เรามานะที่เรามา เราก็แวะที่หมู่บ้าน เพื่อที่จะซื้ออะไรที่เป็นเครื่อง ใช้นะครับจะเป็นมาม่าจะเป็น พวกไส้กรอกเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับเราซื้อกันเข้ามาให้เสร็จสรรพเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นเราเดินทางเข้าพื้นที่แล้วเนี่ยการที่จะออกไปหาซื้อหาทานเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะครับแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักใหญ่แล้วนะกว่าจะถึงจุดที่เราไปหาซื้อทานกันแต่บริเวณโดยรอบก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับมีความเงียบสงบ
แล้วจำนวนห้องน้ำห้องทำน้ำอุ่นอย่างเงี้ยแล้วก็พวกห้องน้ำโดยทั่วไปนี่เป็นยังไงบ้างคะพอี
ม
อะไรว่าพอ
เพียงพอ
เพียงพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สำหรับการ มากางเต็นท์ที่นี่นะครับเราก็แชร์กันครับแชร์กันใช้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางมีอยู่2จุดนะครับตรงบริเวณจุดที่ติดกับที่จอดรถจะมีอยู่4ห้องชายหญิงนะครับ แล้วก็ทางด้านท้ายก็ยังมีอีก4ห้องรวมแล้วก็จะประมาณ8ห้องนะ2จุด8ห้องเป็นชาย4หญิง4แต่ว่า จะแบ่งกันเป็น2จุดนะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ซึ่งค่อนข้างจะประทับใจเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่ทำด้วยแก๊สอันนี้จากประสบการณ์ที่ใช้มาเมื่อคืนนี้คือเขาปรับไว้ยังไงเนี่ยเราอย่าไปหมุนเพิ่มเลยนะครับเพราะว่าพอหมุนเพิ่มแล้วเนี่ยอุณหภูมิมันจะสูงเดี๋ยวบางคนจะตกใจเดี๋ยวจะโดนน้ำร้อนลวกเอาเหมือนผมเมื่อคืนนี้พอไปหมุนเขาเรียกว่าคนอุตรินะครับพอไปหมุนเพิ่มมาปุ๊บนี่โอ้โหน้ำร้อน
อ๋อ
น้ำเพียงพอนะครับน้ำร้อนมีให้ใช้แน่นอนน้ำอุ่นน้ำร้อนนะไม่ต้องกลัวนะครับในเรื่องของความเย็นครับ
อ๋อแล้วความสะอาด ห้องน้ำอย่างนี้เป็นยังไงมั่งคะ
ในการที่เราได้เข้าไปใช้มาเนี่ยนะครับแล้วสัมผัสด้วยตัวเราเองเนี่ยนะครับเรื่องของห้องน้ำเนี่ยมีความสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีความสะอาด เรียกว่าเราสามารถที่จะใช้ได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจนะครับก็เรียกว่า
อ๋อ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับในเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับเป็นช่วงๆไปนะครับ
ดื่มเหล้าเบียร์นี้ได้ไหมใช้เสียงได้ถึงกี่ทุ่มอะคะ
จากที่เรามาเมื่อคืนนี้เนื่องจากเป็นค่ำคืนพิเศษเนาะเป็นค่ำคืนที่เราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะครับแล้วเราก็ได้ขอข้อมูลจากทางท่านเจ้าของสถานที่ว่าในช่วงของวันธรรมดาเนี่ยนะที่ไม่ใช่โอกาสพิเศษเนี่ยเราก็อาจจะใช้เสียงได้สักระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ มีระยะเวลาจำกัดอยู่สักไม่เกิน4 ทุ่มนะเพราะว่าแต่ละท่านที่เดินทางเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ก็ จะเป็นการมาเพื่อพักผ่อนนะเพื่อมาสัมผัสบรรยากาศความเงียบสงบนะครับก็ขอฝากกับท่านที่อยากจะมาท่องเที่ยวในสไตล์แบบนี้นะครับก็ดื่มกันแต่พอควร ไม่ต้องมากนะฮะแล้วก็รีแลกซ์ในการพูดคุยใช้เสียงแต่ พอประมาณนะครับถือว่าเราแชร์ความสุขซึ่งกันและกันนะครับ
แล้วที่นี่เนี่ยสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาด้วยได้ไหมคะ
นำมาได้นะครับที่ถามกับทางท่านเจ้าของสถานที่เนี่ยสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับแต่ก็ต้องขอให้ท่านดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะเพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะอาจจะไม่ชินกับคนอื่นนะครับแล้วก็ ในเรื่องของเสียงเนี่ยถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ส่งเสียงได้ เราก็ต้องดูด้วยว่าเราสามารถควบคุมในเรื่องของการส่งเสียงของเขาได้ไหมจะไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจกับคนอื่นหรือเปล่าได้หรือเปล่านะครับก็ต้องฝากกันไว้ด้วยนะครับ
แล้วสัญญาณโทรศัพท์นี่ใช้ได้กี่ค่ายคะ
ยกนิ้วให้เลยแรงแล้วก็ใช้ได้ทุกค่ายนะครับแม้กระทั่งเราจะอยู่ในหุบเขาก็ตามนะอยู่ในหุบเขาอยู่ใน พื้นที่ที่เป็นท้องกระทะเป็นแอ่งกระทะเนี่ยนะครับก็ยังสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับน้องที่มาในทีมงานมาถึงปุ๊บพอกางเต็นท์เสร็จก็ยังทำงานได้นะผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับก็สามารถที่จะ
อืม
ไม่ขาดช่วงในเรื่องของภารกิจ ที่มีติดตัวมา ตรงนี้เราถือว่าการันตีครับในเรื่องของสัญญาณ
แล้วลักษณะเด่นภูมิประเทศของที่นี่เป็นแบบไหนคะ
คือโดยรอบเนี่ยนะครับจากด้านหลังนะครับจะเป็นลำธารเป็นหุบเขานะครับถ้าด้านหลังด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับที่เป็นหลังกล้องเนี่ยก็จะเป็นหุบเขาอีกก็ถือว่าเป็น ใจกลางหุบเขาเป็นใจกลางหุบเขาที่มีอากาศบางเบาและเย็นสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่ได้ข้อมูลมานะครับก็แนะนำนะครับว่าถ้าใครอยากจะมาที่นี่ควรจะมาตั้งแต่ปลายฝนต้นหนาวนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยอากาศก็จะเย็นสบายตลอดเลยนะครับแล้วช่วงปลายฝนแล้วเนี่ยนะครับก็ อาจจะโชคดีที่ไม่เจอฝนเนาะไปเพราะเป็นปลายฝืนเป็นต้นหนาวมาแล้ว
อ มใช่
ก็จะได้สัมผัสบรรยากาศหนาวๆแล้วก็ ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลที่ใครเลี่ยงได้นะครับแนะนำเลยนะแนะนำให้มาเลยเพราะว่าไม่ต้องมาแย่งกัน
ใช่
นะปริมาณนักท่องเที่ยวอาจจะเบาบางนะครับก็สามารถทำให้เรา ท่องเที่ยวได้อย่างสบายๆนะครับ
อืม แล้วการเดินทางนี่มายังไงคะ
ก็จับหลักมาที่บ่อเกลือโบราณเลยนะตำบลบ่อเกลือ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเนี่ยแหละครับเมื่อเราเดินทางมาถึงนี่แล้วเนี่ยรับรองว่า ท่านสามารถเข้าที่พักได้แน่นอนเพราะมา ตามเส้นทางที่มีป้ายบอกทางมาตลอดเลยครับ
แล้วที่นี่เนี่ยราคาค่ากางเต็นท์นี่เขาคิดยังไงคะ
ประทับใจอีกแล้ว
อืม
ถามเรื่องนี้ประทับใจอีกแล้ว150 บาทต่อหัวต่อคนนะครับ
แล้วที่นี่เขามีอาหารเช้าให้ไหมคะ
ประทับใจอีกแล้วใช่ไหมครับ
<laughs>
นี่ก็เป็นเรื่องที่เราผ่านมาโยกๆแล้วสัมผัสมาจริงๆเลย ข้าวต้มนะครับกาแฟโอวัลติน ไข่ลวกขนมปังนะครับแล้วก็แยมนะจะเป็นนมเนยนี่โอ้ยเพียบพร้อมแล้วก็เป็นบริการที่เราต้องพูดว่า ประทับใจไม่รู้ลืมเลยล่ะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้แล้วก็การบริการเรื่องของอาหารเช้านะครับประทับใจมิรู้ลืมครับ
อ๋อ แล้วมีคำแนะนำเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมคะที่นี่
สำหรับเรื่องของคำแนะนำนี่นะครับเนื่องจากเส้นทางที่เราเดินมาเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางที่ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาก็จะมีเส้นทางที่คดเคี้ยว อาจจะต้องแนะนำท่านที่ไม่ชำนาญ เส้นทางหนึ่งแล้วก็เพิ่งจะขับรถนะเป็นใหม่ๆเนี่ยนะครับต้องใช้ความระมัดระวัง อย่างมากเลยนะครับแล้วก็ พยายามรักษาเรื่องของกฎจราจรด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับ น้องๆหนูๆลูกๆหลานๆหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยถ้ามีในเรื่องของ อาการเมารถ เราไม่อยากจะไปขายโจ๊กริมทางใช่ไหมเพราะว่าขามานี่ขนาดในทีมของเรานี่17 คนยังขายโจ๊กกันไปเท่าไหร่แล้วใช่ไหมพอถึง ทางลาดปุ๊บนี่ก็ ขายโจ๊กริมทางกันเป็นแถวนะครับก็ต้องแนะนำเพื่อนๆนะครับแล้วก็ท่านที่สนใจจะมาที่ สวนริมมางนี้นะครับให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวในเรื่องของยาเมารถหรือว่า เป็นของเปรี้ยวนะหรือของอะไรที่พอจะช่วยเหลือในด้านของการอยากจะอาเจียนนะครับก็ต้องฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคำแนะนำนี้นะครับเส้นทางสวยนะ ถึงจะคดเคี้ยวนะครับสร้างความลำบากใจบ้างนะครับแต่สวยมากครับเส้นทางสวยมากสำหรับที่นี่มีอีกหนึ่งบริการที่เรา ก็ไปใช้มาแล้วในช่วงเช้าหลังจากรับประทานอาหารเช้านั่นคือจักรยานนะครับจักรยานที่มีไว้ให้บริการนะครับอาจจะ มีไม่ทั่วถึงทุกคนแต่ก็ถือว่าเป็นการแชร์กันนะครับเราไปเนี่ยเราใช้เมื่อเสร็จภารกิจก็รีบกลับมานะครับเพื่อที่จะ ส่งมอบ จักรยานแล้วก็ความสะดวกสบายนะครับที่ เราสามารถส่งมอบให้กับผู้ที่ร่วมเดินทางมาในทุกๆทริปทุกๆที่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับฟรีไม่เสียสตางค์นะครับขี่จักรยานไปที่บ่อเกลือไปเยี่ยมชมกันเสร็จเรียบร้อยซื้อของขวัญของฝากติดไม้ติดมือกลับมาก็แนะนำเลยนะครับ
แล้วถ้ามาเนี่ยเราติดต่อที่นี่ได้อย่างไรคะ
ก็จะมี Facebook นะครับมี Facebook สวนริมมางนะครับที่เบอร์โทรอีกหนึ่งเบอร์โทรก็คือ 098-806-2380 อย่าลืมนะครับสวนริมมางสถานที่ ที่ประทับใจอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำให้มาครับผม ครับและสำหรับเพื่อนๆที่ชอบใจ การนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะครับแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกเนาะนะเรื่องของการทำอาหารแนะนำทริคหรือเทคนิคต่างๆนะครับที่เราจะนำมาใช้ในการ กางเต็นท์นะหรือจะไปท่องเที่ยวที่ใดก็แล้วแต่นะครับก็จะมาแนะนำกันใน เพจของ GO CAMPING นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคุณตีชดา
ก็ทุกๆเสียงของเพื่อนๆนะคะ ที่สนับสนุนพวกเราก็มีค่าและสำคัญกับเรามากนะคะ
ครับ
หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้านะคะ
ใน โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ
บ๊ายบาย
บาย ดูน้ำดูน้ำดูน้ำใช่ไหมเนี่ยเด็กๆนะที่เล่นน้ำอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็อยู่ในคลิปอยู่ในทีมงานพวกเรานะครับ
มีท่าอะไรไหมท่าแปลกๆอะไรไหมอย่างงี้มีไหม
เอาของเราไปใส่ตาเขาดีกว่า
<laughs>